ป้องกันโรคแห่งความเสื่อม
Come as no surprise.
ภิรญา 0818826029 ติดต่อสอบถามนะคะ ขอบคุณค่ะ อยากสุขภาพดีมีให้ค่ะ
เดินไม่ได้ทั้งนั้น เดี๋ยวได้รับใช้ดู ก็เป็นอัมพฤกษ์มา5 ปีเช่นกัน คุณลุงเป็นแค่4 ปี อัมพฤกษ์เดินไม่ได้มา5 ปีนะ ข้างขวานี่อ่อนแรง เข่าบวมจะเดินไม่ได้ เดี๋ยวฟังนะ เป็นคุณป้าเนาะ อายุก็เยอะแล้วนะ66 ปีเนี่ย มาดื่มหยงเหิงเขาเดินได้อย่างไรนะ เพื่อไม่เสียเวลาก็ขอเรียนเชิญนะคุณป้าอังกาบเสาวันนี้ค่ะปรบมือให้คุณป้าด้วยไหนนะโอ้ลุกยากไหม ลุกยากเนาะ ตอนนี้ไม่ช้ามากแล้ว ดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะโอ้ดีขึ้นเดี๋ยวคุยนิดนึง บอกชื่อนามสกุลนิดนึงจำได้ไหมชื่ออะไร ชื่ออังกาบเสาวนิชนะป่วยเป็นอัมพฤกษ์เนี่ยมากี่ปี ป่วยเป็นอัมพฤกษ์มา5 ปีตอนที่ก่อนที่จะเจอหยกเหิงร่างกายเป็นไงเดินไหวไหม เดินไม่ไหวเลย
เข่าบวม
เข่าบวมเดินไม่ได้เลยเหรอ
เดินได้ค่ะแต่ว่าเดินไม่ถนัด
เพราะว่าเข่าบวม ตอนนั้นคิดไหมคะว่าจะเดินได้ขนาดนี้คิดไหมไม่คิดเลย
ใจบุญเอาเงินไปให้
คนใจบุญเอาเงินไปให้ซื้อยาหยงเหิงเหรอคะ ตอนนั้นดื่มหยงเหิงมาสักขวดขนาดไหนละ
ขวดใหญ่เลยค่ะ
ขวดใหญ่ขวดเดียวเอาละดื่มหยงเหิงขวดใหญ่เนี่ยดื่มครั้งแรกเลยจาก5 ซีซี 3 เวลาไหมคะ3 เวลาดื่มกี่วันรู้สึกเริ่มดีเริ่มเบารู้ว่ายาดี2 อาทิตย์เองจากเดินไม่ได้เข่าบวมตอนนี้เดินได้เพราะหยงมันสุดยอดหรือยัง เริ่มเยหยงเหิง ดีใจไหมคะที่เดินได้ ตอนนี้เข่าเดินขึ้นคล่องแล้ว ไม้เท้าไม่ต้องถือแล้วสิ
แต่ตอนนี้
ไว้กันหมา ลองเดินให้ในรัฐดูหน่อยได้ไหมจะล้มไหมนี่ จากเดินไม่ได้ดื่มหยงเหิงไปโอ้โหเอาละเดินกลับเดินกลับ โอ้สุดยอดเอาปรบมือให้คุณป้าด้วย โอ้โหดีใจไหมคะอ้าวยาเราดียังไงบอกให้ชาวบ้านเขาฟังหน่อยสิ
ยานี่ดีมากเลยค่ะถ้าใครได้ทานแล้วสบายใจแล้วก็ ปากแห้งไม่ปวดเลยค่ะ
ดีหมดเลย
นอนหลับสบายถ่าย
คุณพี่ ถ่ายไม่คล่องนอนไม่หลับ เห็นไหมนี่อายุขนาด66นี่อายุแค่54จะดื่มไหมหยงเหิง มั่นใจหรือยัง จะรอให้เป็นอย่างนี้ก่อนไหม รอไหม ดีมากเลยโอ้โหเอาละเดี๋ยวได้รับให้รางวัล
สวัสดีค่ะ ยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิงนะคะ เป็นยาอายุวัฒนะ เป็นแพทย์ทางเลือก เป็นศาสตร์อายุยืน มีตัวยามากกว่า 30 ชนิดนะคะ ขึ้นทะเบียนยา G828/60 นะคะ เป็นแพทย์ทางเลือกนะคะ เมื่อวันนี้ร่างกายเราเจ็บป่วยหรือว่าภูมิคุ้มกันบกพร่องนะคะ มาเพิ่มภูมิต้านทานโรคกับยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิงนะคะ กินแล้วสวยกินแล้วใสกินแล้วสุขภาพดี มีภูมิต้านทานโรคนะคะ สนใจติดต่อสอบถามภิรญา 0818826029 สวัสดีค่ะ ช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ